สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับอู่แสนสุขคาร์เพ้นท์นะคะ วันนี้ทางอู่ของเรานะคะ จะพาลูกค้ามาชมรถคันนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ หก ล้อดัมนะคะ สีเอฟเฟกต์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมกาหัวแคปนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้นะคะพร้อมใช้งานนะคะ สีเอฟเฟกต์สวยมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถ หก ล้อดัมนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้าไปในแฟนเพจของทางร้านได้เลยนะคะ ชื่อว่าอู่แสนสุขคาร์เพ้นท์นะคะ หรือโทรติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ หก ล้อดัมนะคะ รุ่นไหนนะคะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ดูได้เลยนะคะ วันนี้ทางร้านจะพามาชมรถคันนี้ยาวๆกันไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นคันซีนอกนะคะ ญี่ปุ่นพร้อมใช้งานเลยจ้า ตัวนี้จะเป็นดัมนะคะ สี่ตันค่ะลูกค้า สภาพเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเปค สามเมตรหกสิบ นะคะ ตัวกระบะดัมนะคะ เครื่องของรถคันนี้ก็จะเป็น สองร้อยสิบ แรงค่ะ เครื่องสวยนะคะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้จะเป็น เจ โอ เจ็ด อี นะคะ เทอร์โบ Common Rail ค่ะลูกค้า จะพาลูกค้าชมกันไปยาวๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสั่งทำสีเองนะคะ สามารถสอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเอฟเฟกต์ตัดน้ำเงินแดงนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้คือใครได้ไปครอบครองคือสวยมากๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อแฝดสามนะคะ แต่งพร้อมใช้งานจ้า ฝั่งนี้คือสวยมากๆ ได้ ได้คือรถสภาพนี้คือพร้อมใช้งานและสวยมากๆเลย สีนี้คือสีเอฟเฟกต์นะคะ เป็นสีที่ลูกค้านะคะ request กันมาเยอะมากๆจ้า ตัวนี้จะเป็นคันซีนอกญี่ปุ่นนะคะ พร้อมใช้งาน สภาพสวยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามราคา โทรเข้าไปสอบถามราคาคุยราคากันได้นะคะ ลูกค้า หรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางแอดมินนะคะจะส่งรูปให้นะคะ ตัวนี้นะคะพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาชมรถคันนี้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากดูรุ่นอื่นนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ในเอ่อ YouTube อันอันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะมาทำคลิปต่อไปให้ชมจ้าสำหรับวันนี้นะคะถ้าแอดมินพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แอดมินฝากทางอู่แสนสุขคาร์เพ้นท์ด้วยนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากจ้า